ให้พ่อแม่กูพ่อกูก็เปสิทธิ์เก่าโรงเรียนนี้กูก็เปศิษยิ์เก่าโรงเรียนนี้วันนี้อดีตพอ,อก็มาเยี่ยมกูซึ่งเป็นอาจาร,รย์โรงเรียนเก่าคือโรงเรียนมัได้ยมว่านองจอแต่เขาไม่ได้เป็นพอโรงเรียนนี้เขาไปเป็นพอโรงเรียนสุกุลาปทุมธานีเกษียณแล้ววันนี้เขามาหากูเพราะกูรู้จักเขาตั้งแต่สมัยเรียนพออเนี่ยเขามาหากูวันนี้อดีตพออพออปทุมเข้ามาหากูวันนี้บอกว่าอยากจะมาแสแดงความยินดีอยากจะมาแสดงความชื่นชมอดีตอาจารย์อาจารย์พ่อกูเลย พ่อกูโดดเรียนสมัยก่อนนี่ลงไปในท้องล่องท้องนาคิดว่าอาจารย์จะตามไม่ได้อาจารย์ปทุมถกกระโปรงจ้ากระโดดข้ามฟากตามพ่อกูจิกบาลพ่อกูไปโรงเรียนได้มึงคิดดูแล้วกันความเก่งนี่คือโรงเรียนสมัยก่อนจะวิ่งตามลูกศิษย์ตัวเองเพื่อกลับบ้านพ่อกูเล่าให้ฟังจ้านั่งรถตุ๊กๆหนีอาจารย์อพรอาจารย์ปทุมไม่ธรรมดาจ้านั่งรถตุ๊กๆตามพ่อกูจ้าเพื่อตามกลับโรงเรียนมึงดูความแสบพ่อกู แล้วมึงดูความแสบอาจารย์กูไม่แพ้คันจากศิกาอาจารย์วันนี้มาเยี่ยมกูถึงบ้านเลยเขามางานศพใครก็ไม่รู้เขาก็เลยแวะมาเยี่ยมกูที่บ้านกูอยู่พอดีเลยจังหวะโบ๊ะบ้าเจอกันสมัยก่อนครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์มันเหนียวแน่นเขายังรักกันดีอยู่ทุกวันนี้มีกลุ่มก็เนี่ยนะมึงกลุ่มอาจารย์กับลูกศิษย์สมัยที่อยู่ในห้องเดียวกันเขาเป็นอาจารย์ที่ว่าอาจารย์ก็เกษียณไปตั้งนานแล้วแต่ทุกวันนี้ยังสมัครสมาคคกกันในกลุ่มเพื่อนเขาก็ยังพูดคุยกันยังอยู่กับอาจารย์ยักเล่นน มึงดูนี่สมัยนี้ลูกศิษย์ยังมีอะไรกันแบบนี้อยู่หรือเปล่าครูบาอาจารย์ยังมีความเคารพนอบน้อมกับแบบนี้หรือเปล่าครูบาอาจารย์ยังมีความเมตตาสงสารต่อลูกศิษย์ตามจิกลูกศิษย์กลับมาเรียนหนังสือจนสามารถดันให้จบกันได้ทุกวันนี้ยังเป็นหรือเปล่ากูเห็นอาจารย์บางคนเนี่ยตั้งคาถามมากูกูไปบรรยายครูอาจารย์โรงเรียนมาเนี่ยครูอาจารย์ครูอาจารย์โรงเรียนบางคนเนี่ยตั้งคําถามมากูว่าไงรู้ไหมถ้าลูกศิษย์ไม่ขวนขวายในการที่จะมาแก้เกรด แล้วเขาก็ไม่มีไม่รู้ว่าจะตามทําไมเพราะเพราะไม่ใช่หน้าที่แบบนี้เขาบาปไหมมึงดูความเป็นครูแบบเนี้ยเดี๋ยวเนี้มันน้อยลงเยอะความมีเมตตาต่อลูกศิษย์ของเตยมันมีน้อยลงเยอะมาก mm. เด็กจะโดดเหรออ๋อเดินไปเลยอาจารย์ mm. เรื่องของมึงจะมึงจะไปไหนก็ไปถึงเวลากูก็ให้มึงผ่านไม่ให้มึงจบมันก็ติดอยู่อย่างเงี้แหละไม่ต้องไปเรียนมาหาลัยเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบนี้ไม่เขี้ยวเข็นหน้าที่ของคนเป็นครูเป็นอาจารย์ต้องเขี้ยวเข็นเขี้ยวเข็นให้อะไรให้ลูกศิษย์เรียนจบให้ได้ เขี่ยเขียนให้ลูกศิษย์เป็นคนดีให้ได้ไม่ว่าตัวเองจะเหนื่อยยากขนาดไหนก็ตามอาจารย์ปทุมนี่กูทึ่งมากเลยนะกูฟังวีรกรรมพ่อกูกาอาจารย์ปทุมเนี่ยกูมหาสจจรย์มากถกกระโปรงกระโดดข้ามทองล่องตามลูกศิษย์อะมึงมึงคิดดูแล้วกันวิ่งตามอะมึงเอามึงดูเอาขับรถทุกๆนั่งรถตุกๆตามอะมึงดูอาละกันตามลูกศิษย์อะขับรถหนีกันอะโอ้กูมหาสจจรย์กูยอมมากเลยอะนี่คือสุดยอดนี่คือรุ่นเก่ารุ่นโบราณรุ่นเก่าจริงรุ่นเจ๋งจริง ครูบาอาจารย์มันต้องอย่างนี้ขวนขวายในการกระแทกลูกศิษย์ตลอดเวลาด่าลูกศิษย์ตลอดเวลามันจะทําขนาดไหนก็ทําฟาดก็ฟาดฟาดไปเลยมันจะได้สํานึกตัวกูฟาดหมด้วกูไม่สนใจใครทั้งนั้นอะเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วมันจะหาครูบาอาจารย์ที่มีสัญชตาตญาณของความเป็นครูขนาดนั้นมีน้อยไม่ใช่ไม่มีหรอกมันก็มีน้อยเดี๋ยวนี้เป็นอัตราจ้างกันหมดแล้วคือจ้างมาทํางานเพื่อเงินเดือน ความเป็นครูความเป็นอาจารย์มันน้อยลงมากมันมีแต่ความเห็นแก่ตัวมีแต่ความอิดหนาละอาใจมีแต่ความเหนื่อยล้านั่งอยู่โรงเรียนดีกว่ากูไม่ขี่ขึ้นไปตามใครเหนื่อยโดนเรียกก็ดดไปเถอะเรื่องของมึงบางทีกูกระโดดสอนด้วยต้องมีสติคนเป็นครูต้องมีจิตใจ่งความเป็นครูเป็นที่ตั้งไม่ใช่ไปเอาเงินเดือนเพราะไม่มีเงินจะไม่มีงานจะทําไปเป็นครูดีกว่าการเป็นครูมันต้องมีจิตใจที่เมตตาการเป็นครูบาอาจารย์คนต้องมีจิตใจเมตตา ต้องมีกรุณาต่อลูกศิษย์ต้องมีมิตรติาต่อลูกศิษย์ต้องมีอุเบกขาต่อลูกศิษย์มันต้องสั่งสอนกันให้ถึงลู่ถึงกถึงลูกถึงคนมันต้องตําหนิติดติงกันตามธรรมชี้โทษแล้วชี้โทษอีกขนาบแล้วขนาบอีกนั่นหน้าที่ของครูบาอาจารย์ดี๋ยวนี้ไม่มีเหลือแล้วอูเข้าไปในโรงเรียนวันนั้นนะ กลับไปบรรยาที่โรงเรียนมัธยมวัดหนองจอกเนี่ยกูไปบรรยาวันนั้นอ่ะอาจารย์กูที่กูรู้จักนะสมัยกูเรียนอยู่อ่ะแทบไม่เหลือแล้วเกษียณหมดแล้วเหลืออยู่สองคนที่กูเห็นนะสองสามคนสี่ห้าคนประมาณเนี้ยแต่ละคนก็จะเกษียณกันหมดลวกูยังดีนะกูยังมีโอกาสกูยังมีบุญว่าสนากูสร้างเหตุปัจจัยมาดีกูยังมีโอกาสกลับไปในโรงเรียนไปเหยียบโรงเรียนเดิมที่ยังมีอาจารย์เก่ายังสอนกูสมัยกูเรียนนยังอยู่แม้แต่อาจารย์ที่ปรึกษากูก็เกษียณไปแล้วเกษียณไปแล้วเขาบอกเดี๋ยวเขาจะนัด เขาจะเขาจะนัดมามาพบกับกูหน่อยเนี่ยเที่ยวช่ำเลยกเกษียนแล้วไงวัยเเษียนเที่ยวอย่างเดียว